เขาถือปลูกฝังให้เลี้ยนจบแล้วเฝ้าหนีออกจากบ้านด้วยเหตุผลต่างๆน,น,นานาสารพัดคนแล้วคนเหล่าพอเริ่มแก่โตหลายคนอานอวยหาทางกลับบ้านแต่บองม่นสุขคนกลับมาอ้อมความสาเร็จด้ครับอาจกลับมาอ้อมหนีสินหล่นมือกลับมาอ้อมลูกอ้อมเต่าเมื่อพึ่งผ้าวิธีเก่าๆของครอบครัวออกไปไกลบันไดสุดท้าย กลับมามองนี่มองที่เฮาอยู่มาแต่น้อยมันคือบ้านเฮาไงครับหมองที่มีความผูกพันความทรงจำความสุขมองที่บ่ว่าไภาส่สีสุขหรือทุกก็ต้องกลับมาผึ่งพามองที่บ่ได้รูหล้าบ่ได้สบายแต่เป็นยังคนคือทิดพอตลอดที่ถอยห่างออกไปเป็นยังล่ะครับ บานเฮากับซำบานเฮาล่ะครับมันบ่ได้หรูหราบ่ได้สะดวกสบายการกลับมาบ้านมันบ่ได้สุขสบายปานใดความสุขของแต่ละคนมันบ่ได้ซ้ำกันบางคนบ่ได้มักตากแดดตากในบ่ได้มักวิถีแบบนี้ก็มิหลายแต่สําหรับไทยบานอย่างเฮาพอกลับมาอยู่บ้านก็ต้องพึ่งฝ่าพึ่งฝนพึ่งพื้นดินพื้นป่าหากินตามภาษาบ่รวยดอกบ่มีเงินถุงเงินถังมีความสุขแน่ ความถูกแน่เป็นไปตามช่วงชีวิตครับเฮ้าหนีไปไกลปันไดสุดท้ายเฮ้าถิ่มความหักความทรงจำความผูกพันความห่วงใยของเจ้าของบัไดหลายคนยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลที่ต้องทดแทนบุญคุณมีวิถีวัฒนธรรมต้องสืบทอดสืบสารมีความเป็นไทยบ้านเฮ้า ที่เข้าใจกันเขาเป็นเขาว่าได้เป็นไทยอืน่นเขาเป็นไทยบ้านที่เกิดมาพรผอมความเหยียบง่ายต่อให้ช่วงชีวิตนึงหลายคนเข้าไปอยู่ในระบบนายทุนการแข่งขันการถือยศถือยางความรวย